แล้วเรื่องวงโยล่ะ แบ่งเวลายังไงอ่ะ เห็นว่า จะแข่งรอบชิงแล้วคงจะซ้อมหนัก
อืม มันก็ มีวิธีแบ่งของมันนะแม่
ยังไง
แม่อยากรู้ไปทำไมอะ
อคิณ อคิณเป็นลูกแม่นะ แม่ควรจะได้รู้สิ ว่าอคิณจัดสรรเวลาชีวิตยังไง
เอางี้นะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง ผมโตแล้ว ผมดูแลตัวเองได้ โอเคนะ
จะไม่ให้แม่ห่วงได้ยังไง หรือว่ากลัวแม่จะจับได้ ทุกคนกำลังรวมหัวปิดบังอะไรแม่อยู่ แม่รู้ทั้งหมดนะ ไอ้ที่กลับบ้านดึกๆดื่นๆ หรือไอ้ที่บอกว่าไปเข้าค่ายติวเลขอะไรนั่นน่ะ มันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด เห็นแม่เป็นยังไง คิดว่าแม่โง่เหรอ ถึงได้รวมหัวหลอกกันแบบนี้
แม่
อคิณ อย่านะลูก
แม่กล้าพูดได้ไงอ่ะ ไอ้เรื่องหลอกคนอื่นอ่ะ ทีเรื่องตัวเองตกงานอ่ะ จะหลอกกันไปถึงเมื่อไหร่ คิดว่าผมไม่รู้เหรอ บ้านเราก็คงอยู่กันแบบเฟกๆแบบนี้นะแม่ มันคงเป็น ดี เอ็น เอ อะฮะ
อคิณ นั่งลงเดี๋ยวนี้นะอย่าทำกับแม่อย่างนี้ ถ้าไม่ฟังกัน ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้ว